ครับก็เนื่องในวันนี้นะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณกัญจนาศิลปอาชานะครับ ก็ได้รับมอบหมายนะครับให้เป็นผู้แทนนะครับ จากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสุรินทร์นะครับร่วมกับหน่วยงานภาคีช้างนะครับทางศูนย์ โคจรจักรนะครับแล้วก็ทางสถาบันวิจัยและบริการสุขภาพช้างแห่งชาตินะครับ ปศุสัตว์อำเภอชุมพลบุรีนะครับก็มาเป็นสักขีพยานนะครับในการมอบหญ้าอาหารช้างให้กับ พังน้ำทิพย์ นะครับในวันนี้นะครับก็ขอ บุญกุศลนะครับจากการที่ได้มอบอาหารช้างในวันนี้นะครับ ให้กับทางคุณกัญจนาศิลปอาชานะครับได้มีความสุขความเจริญนะครับ ยิ่งขึ้นไปนะครับขอบคุณครับ